ນ້ອງກໍຢູ່ຄົນດຽວມາດົນ ບໍ່ມີໃຜຄົນໃດເຂົ້າມາ ຫຼືມັນເປັນເພາະໂຊກຊະຕາທີ່ນຳພາເຮົາພົບກັນ ຫັ້ນອ້າຍຢູ່คนเดียวแบบนี้ หวังว่าแฟนอ้ายคงบ่มี และมันคงเป็นเรื่องที่ดีละ ที่เฮาได้พบกัน คือสิดีนะ ฮักอ้ายมันคือสิดีนะ มีเฮาสองคนเป็นแม่พอ ดึงเรื่องที่อยากจะขอ น้องก็ขอเพียงเท่านี้ คือสินดุมนะ แก้มอ้ายมันคือสินดุมนะ ได้กอดอ้ายคือสินะ ที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน คันอ้ายฮักน้องจะให้หอม คันอ้ายหอมน้องจะให้กอด คันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบ่มีไผ อยากให้อ้ายมาเคียงข้างกาย อยู่ด้วยกันแล้วสุขสบาย เวลาเหงาใจเฮามากอดกัน คันได้ฮักน้องสิถนอม คันได้หอมแล้วอ้ายสิแพง เพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายเอง และสิฮักแพงน้องลาคนงาม คันหากเจ้าบ่ทันมีไผ อยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้าย เวลาเหงาใจเฮามากอดกัน น้องนี่ก็โสดก็โสดมาเป็นปี ได้คบกับอ้ายคนนี้ก็คงดี น้องว่าที่เจ็บใจมีสติ และมันคงสุขใจถ้าอ้ายเป็นสามี อยากหยอกก็ย้านอ้ายบ่สน อยากกวนก็ย้านอ้ายบ่เว้า เป็นความประสงค์ของสองเฮา อีแม่ก็เอาค่าดองบ่หลาย อยากให้อ้ายมาถามน้องนั้นบ่ทันมีไผ บ่สิหวงหัวใจจะเก็บเอาไว้ให้อ้ายผู้เดียว
แต่ก็ดีใจนะเป็นนำเขาอยู่เด้อ ถ้าอ้ายได้คบกับเจ้า สัญญาว่าสิบ่แท้ สิบ่ไป สิบ่เปลี่ยนใจ สิกอดเอาไว้แบบนี้ทุกคืน
ผมฮักแท้นะ ไม่ได้ขี้ตั๋ว มาลองคบกับผมโลดถ้าบ่เชื่อ ความรักผมมีเหลือๆ เก็บเอาไว้เพื่อให้น้องผู้เดียว คันได้ฮัก คันได้ฮักอ้ายสิแท้ คันได้แพง คันได้แพงอ้ายสิเว้า ว่าเป็นจั่งใดก็มีแต่เจ้า มีเฮาสองคนตลอดไป